หากว่าคุณผู้ชมพลาดท่าไปกู้เงินกับทางแอปพลิเคชันเถื่อน แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะเริ่มต้นเคลียร์อะไรก่อนนะครับผมให้รู้สึกว่าปลอดภัยนะ สิ่งที่คุณผู้ชมควรจะทำก็คือ จะต้องจัดการอย่างที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับผมซึ่งช่วย save แล้วก็ช่วยป้องกันเราได้มาก ป้องกันการโดนขโมยข้อมูลนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตาม สามารถกดติดตามได้หากว่าคุณชอบข้อมูลแนวนี้นะครับผมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในมือถือนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมหลายท่านทำก็คือเวลาที่เราพลาดไปแล้วเนี่ย คุณผู้ชมทำการถอนการติดตั้งพวกแอปพลิเคชันไปเลยโดยที่คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไม่ได้เคลียร์สิ่งเหล่านี้ก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้เคลียร์เนี่ยการลบแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะไม่ช่วยอะไรจริงๆ ต้องทำตามขั้นตอนประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผมแล้วคุณจะสบายใจยิ่งขึ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการติดตามต่างๆอะไรมันจะค่อยๆเบาลงนะครับ ก่อนอื่นนะฮะไปที่การตั้งค่านะฮะเสร็จแล้วคุณผู้ชมให้เลือกมาตรงคำว่าแอปนะครับเลื่อนลงมาอันนี้เป็นระบบ Android นะฮะเลื่อนลงมาหาคำว่าแอปนะครับผมโอเคนะฮะคลิกเข้าไป หลังจากนั้นให้คุณหาว่าแอปพลิเคชันไอ้ที่เงินกู้เถื่อนของคุณอ่ะมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าผมไม่ได้ดาวน์โหลดเอาไว้นะเพราะว่าผมไม่มีนะไม่มีแอปสินเชื่อเถื่อนเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้แอปพลิเคชันสักอันแล้วกันที่เป็นการยกตัวอย่างนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้ผิดกฎหมายนะอ่ายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมต้องการที่จะจัดการกับแอป iSharing แล้วกันแต่ว่าของเขาเป็นแอปที่ดีมากนะแต่ว่าผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับผมคลิกเข้าไป สมมุติว่านี่คือแอปพลิเคชันเถื่อน สิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือการปิดการอนุญาตครับ เลือกไปที่การอนุญาตนะฮะหลังจากนั้นให้คุณลองดูที่ด้านล่างนะครับผมเนี่ยนะคุณคุณผู้ชมจะเห็นว่าผมเขียนว่าไม่อนุญาตใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำการติดตั้งแอปต่างๆเนี่ยนะครับผมมันจะบังคับให้คุณกดอนุญาตไปก่อน เพราะฉะนั้นมันจะเข้าถึงมือถือของเราได้ง่ายมาก ก่อนอื่นเลยให้คุณทำการจำกัดสิทธิ์ไม่ให้เขาเข้าถึงได้ก่อนนะครับผมสิ่งแรกที่ต้องไปคือรายชื่อผู้ติดต่อครับนี่นะฮะปกติแล้วมันจะบังคับให้ขึ้นแบบนี้ เพราะเขาต้องการที่จะเข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อในมือถือของเรา เวลาที่มีปัญหาปั๊บเนี่ยเขาจะได้โทรหาคนรอบตัวเราใช่ไหมให้ปิดตรงนี้ครับไม่อนุญาตโอเคนะฮะหลังจากนั้นไปที่สื่อไฟล์และสื่อ อันนี้เขาจะเข้าถึงรูปภาพเราได้วิดีโอในเครื่องต่างๆ คือเขาสามารถเข้าได้หมดเลย ให้คุณคลิกที่คำว่าไม่อนุญาตนะ ปกติมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมต้องคลิกว่าไม่อนุญาต เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะเอารูปของคุณเนี่ยไปแบล็กเมลสมมุติว่าคุณอาจจะถ่ายรูปเซ็กซี่หรือว่าถ่ายรูปอะไรที่แบบว่าเราอาจไว้เก็บไว้ดูกับแฟนเราใช่ไหมก็อาจจะโดนแบล็กเมลได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องทำการปิดตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมถ้าจะให้ดีนะคุณปิดทุกอย่างเลยนะโทรศัพท์ไม่อนุญาตอย่างนี้ไปเลยนะฮะหรือกล้องถ่ายรูปอะไรต่างๆ คือไม่อนุญาตไปเลยนะ จะปลอดภัยที่สุดตำแหน่งตำแหน่งไม่อนุญาตให้หมดเลยนะหลังจากคุณเคลียร์ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะให้คุณเลื่อนลงมาตรงคำว่าที่จัดเก็บนะฮะนี่ คลิกเข้ามาที่จัดเก็บเสร็จแล้วให้คุณสังเกตดูตรงคำว่า cache นะฮะ cache จะมีประมาณหนึ่ง cache เนี่ยมันคือตัวรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของเรา นะแล้วมันจะเป็นตัวหนึ่งที่เก็บทุกอย่างไว้ให้คุณทำการลบ cache นะครับผมเนี่ยนะคลิกที่คำว่าลบ cache ออก ให้ลบ cache เป็นศูนย์แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ทำการถอนการติดตั้งได้เลยเพียงเท่านี้คุณจะปลอดภัยในระดับเบื้องต้นแล้วเพราะหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาอาจจะมีการไปโทรหา คนนู้นคนนี้คนนั้นคุณผู้ชมก็ทำการบอกกับญาติๆไว้ก่อนเลยนะครับว่า มันจะมีมิจฉาชีพนะโทรไปหาพอคุณเคลียร์กับญาติของคุณแล้วเนี่ยคุณจะสบายใจยิ่งขึ้นว่าไม่ใช่คุณทำนะคุณบอกเข้าไปว่ามิจฉาชีพทำนะทุกคนจะเข้าใจเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ได้ทราบแล้วว่ามิจฉาชีพเนี่ยระบาดจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะพอจะทำให้สบายใจขึ้นหรือเปล่านะครับผมและถ้าเกิดว่าวิธีการเหล่านี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับหรือว่าอย่าลืมแชร์ไปให้คนที่คุณผู้ชมรักเนี่ยได้ปลอดภัยนะครับผมสำหรับช่องขวัญใจชาวบ้านของเราจะอัปเดตให้เรื่อยๆถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการที่เป็นประโยชน์ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการขอสินเชื่อต่างๆคุณผู้ชมสามารถกดติดตามได้นะครับผมด้วยปรารถนาดีจากขวัญใจชาวบ้านนะครับผมไปละบ๊ายบายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ